สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะเพื่อนๆค่ะมาค่ะวันว่างๆเขาบอกว่าเห็ดมันออกแล้วนะคะวันก่อนนะก็เห็นอยู่แต่ว่ายังไม่เจอของจริงค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะมาถึงป่าแล้วนะคะมาส่องเห็ดค่ะมาส่องเห็ดมาถึงก็เห็นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่นี่เห็ดผึ้งค่ะเพื่อนๆค่ะงามมากเลยดอกแรกแห่งมันดอกแรกของปีสองสี่นะคะนี่โหเพื่อนๆค่ะงามมากเลยดูค่ะยังงามโอ้โหน่าเห็นแต่เห็นหน้าแหล่อยู่ดอกนึงนะคะใส่ตะกร้าเมื่อกี้เจอเห็นหน้าแหล่มันดอกนึงนะคะโอ้ยมันมันมันค่ะเพื่อนๆค่ะนี่นี่ค่ะเห็นหน้าแหล่กับเห็ดนี่นะคะมาค่ะไปลุ้นกับหมานกันนะค่ะปีแรกไม่คิดว่ามันจะออกนะคะนี่ค่ะไปค่ะเพื่อเจอค่ะนี่ค่ะโหยุงก็เยอะค่ะเพื่อนๆค่ะไปค่ะมันมันมันนี่ค่ะเพื่อนๆกลางทางเลยเห็นหน้าเลยได้อะไรก็เอานะคะวันนี้เห็ดนะนี่ค่ะเพื่อนๆเห็ดหน้าแหล่นะคะมาดูค่ะจะดีไหมโอ้ยดีค่ะแต่ว่าโดนทากแกะไปหมดเลยแย่งทากเนาะค่ะนี่ดอกเบ้อเร่อเลยว้าดดูสีเนี่ยอร่อยนะคะถ้าถ้าเจอที่ตุมๆนะคะเพื่อนๆค่ะไม่เป็นหนอนด้วยนี่อย่างงามเลยไปค่ะเสาะนี่ค่ะเพื่อนๆนี่โอ้โหนี่กำลังเป็นจีเลยค่ะโอ้ยซองค่ะซองนี่นู่นค่ะน่าเห็นตรงนนดอกมันมันมันเห็นปะคะเพื่อนๆนี่งามงามนี่ค่ะที่มีเลยปาดใส่ตะกร้าค่ะส่องดีๆก่อนเขาออกแล้วนะคะนี่โอ้นอนค่ะเพื่อนๆน่าเห็นอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวต้องพูดค่อยๆค่ะนู่นนู่นนู่นเห็นกันค่ะเออโอ๊ยโดนอะไรแทะเพื่อนโดนอะไรแทะค่ะนี่โอ้นนดอกค่ะเพื่อนนู่นค่ะเห็นยังอ๋อเดี๋ยวนะใส่ถุงมือก่อนค่ะยุงเยอะ นี่ เพื่อนๆ ปาด งาม ช่องๆค่ะ งามงาม ไปค่ะ ส่องอีก เออ เออ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ งามจังเลย กำลังอิมิเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ดอกค่ะเพื่อนๆ เปิด อย่างงาม นี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆยังไม่ออกดีนะคะเพื่อนๆ ออกตามทางเนี่ยค่ะ ส่องดีๆก่อน นี่เพื่อนๆมาไม่ทันเน่าแล้ว นู่นอีกดอกค่ะดอกเบ้อเลย ดู เออ ส่องดูค่ะเผื่อมี เพื่อน <laughs> เออบ่มีว่ะ นู่นค่ะเพื่อนๆโอ้ยเจอแล้ว ดอกไง ชอบชอบ เดินมาตั้งไกลค่ะเพื่อนๆนี่ เห็นยัง โอ้ย ยังงาม เฮ้ยโอ้ยยุง กัดแก้ม นี่โอ้โดนแทะหน่อยค่ะ เพื่อนๆนี่แหละเห็ดผึ้งหน้าแล้งค่ะเพื่อนๆมีตัวทากเกาะมาด้วย โดนแทะหัวหน่อยนะคะ ช่างมันอร่อยเห็ดหน้าแล้งค่ะ ส่องส่อง โอ้ไปเจอเน่าซะสองดอกค่ะเพื่อนๆไม่ทัน นี่ค่ะเพื่อนๆเดินเข้าไปตรงนั้นนะคะได้สองสามดอกค่ะ ไปค่ะเสาะต่อ นู่นค่ะเพื่อนๆ กำลังอีมิเลย นี่ แน่นตึกเลยค่ะ เขาก็แอบออกอยู่นะคะนี่ โอ้ยหัก น่าทำหัก <laughs> แค่มัน ถมไว้ นี่ค่ะ กำลังอีมิเลยโอ้ย <laughs> โอ้ยอันนี้ตายแล้ว มือไปโดนหักค่ะ เก็บไปเลย นี่ สองดอกใต้โคนสน ช่องช่องค่ะ ป่ามอสนี่ชอบออกค่ะ ได้ตรงนี้เพิ่มอีกสองดอกค่ะ เหมาะดอกค่ะ ผม ช่องค่ะ เห็ดผึ้งหน้าแล้งนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ นี่กำลังอีมินี่ อันนี้ถมไว้ เอาดอกนี้ค่ะ นู่นดอกนี่ดอกนะคะนี่ นี่ถ้าไม่มาหามันนะคะมาหาเขานะคะ เขาก็จะแห้งแล้งแล้วก็ตายค่ะ ก็เหี่ยวตายไปเลยค่ะเฉาไปเลย ไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นหน้าเลย นี่ อุ้ยดอกอย่างงามเลย ดอกเดียวคุรุ เพื่อนๆดูนั่นค่ะ โอ้ยนะเกือบโดนเดินเตะค่ะ ดู โอ้ยกระทากกินเหลือเท่านี้แล้วค่ะ ยังกระทากไป โห ออกกลางทางเลย ไปค่ะ เนี่ยกลางทางเลยนะคะเพื่อนๆนั่นค่ะเพื่อนๆหนึ่ง สอง สามนะคะนี่ นี่ เดินมาเดินมาก็ยังเจออยู่นะคะ มาค่ะเก็บ ไม่ได้ใส่ถุงมือแล้วค่ะร้อน นี่ กำลังติมิเลยค่ะ ตัวนี้โดนทากแกะค่ะ นี่ โอ้ยเฮ้ยนาย <laughs> นาตัดมันไปแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยไปเสาะที่บ้าน ที่บ้านค่ะ นี่ค่ะ ถมไว้ก่อนค่ะ จะได้ออกอีก เออนี่ค่ะ ดูหัวไหมคะหมุน หมุนแล้วก็นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยส่งแดดส่งหน้า ไปค่ะเซาะเซาะเซาะมันออกแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้สองดอก โอ้อันนี้กำลังเป็นจีค่ะถมไปเนาะ โอ้โหวีตัวทาก ดำเมี่ยมนั่งเกาะเลย นาง อือ ขอขอ ตอนนี้ถมไว้ค่ะ เออ อะไรนั่นคะ โอ้ ไม่มาจากไหนนั่นเนี่ยค่ะ หัวกระเด็นมาจากตรงไหนนี่ เชี่ย <laughs> นี่ค่ะ โอ้เชาะเชาะ กำลังออกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆ ที่ว่านาเห็นหัวมันนะมันอยู่ข้างๆกันนี่ โอ้โหกำลังกินเลย หัวหัก ใช่นาเขี่ยมันเมื่อกี้ไงคะ เห็นนูนๆก็เลยเขี่ยดู เนี่ยค่ะ ก็ชอบออกตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ผลงานวันนี้ค่ะเห็ดผึ้งรอบแรกนะคะรอบแรกรอบ รอบแรกของปีสองสี่ค่ะหมานอยู่ค่ะนี่ค่ะ อืม เหมาะจังเลยค่ะนี่ ได้เห็ดนาแลมาสองสามดอกนะคะแล้วก็ได้เห็ดข้าวจี่มาดอกนึงนี่ค่ะ เห็ดข้าวจี่แล้วก็เห็ดผึ้งพอแกงแล้วค่ะ แล้วก็เออเห็ดเอ มันปูมาสามสี่ห้าดอกค่ะเนี่ยค่ะแต่ไม่ได้ถ่ายนะคะเพราะว่ามันมีน้อยเดียวก็เลยไม่ได้ถ่ายค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้วันนี้นะต้องขอตัวแล้วเด้อจ้านี่ค่ะมาจบด้วยคลิปเห็ดผึ้งหวานเดนมาร์กรอบแรกของปีสองสี่นี่ค่ะ งามงามเดี๋ยวนะจะไปแกงค่ะเพื่อนๆค่ะใส่ เห็ดรวมด้วยค่ะ ฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลนะคะฝากเป็นกำลังใจให้นะคะเพื่อการทำคลิปต่อไปนะคะผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อจ้า ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังเจริญเจริญนะคะที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็ติดตามนาเด้อจ้าคลิปนี้วันนี้โชคดีมีความสุขจ้าสวัสดีจ้านี่จ้าเพื่อนๆค่ะ งามพืชนะชอบดอกนี้ <laughs> นี่ค่ะ บ๊ายบายจ้านี่ค่ะ ป่นเห็ดค่ะป่นเห็ดค่ะ มาค่ะป่นเห็ดป่นเห็ดผึ้ง ค่ะ ฉับแซ่บนี่ค่ะ เดี๋ยวมะนาวบีบมา ปุ๊บปุ๊บ มะนาวแก่น ครึ่งลูกอ่อนส้ม ป่นเห็ดผึ้งจ้า นี่ เสร็จแล้ว อุ้ยโอ้ยจอนหล่น โคกบักเทิกเลยโอ้โห เสร็จแล้ว อืม อร่อย อร่อยโอลิเวีย หวานเจี๊ยบเลย ป่นเห็ดค่ะป่นเห็ดป่นเห็ดผึ้งค่ะนี่ เห็ดนาแหล่ด้วยป่นหมดเลยในถ้วยหนึ่งบ้าบเถิกเลยนี่ค่ะจะกินกับผักนี่เด้อค่ะ ผัก ผัก ตั๊กแตน นี่ค่ะชิมก่อน โหอร่อยแน่เลยน้องเอ้ย
เสื้อกันหนาวมาก
อืม
วางไว้บ้านนี่ คือ ใส่
หวาน หวานเห็ดผึ้งน้องเอ้ย ใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำปลาจนนี่ละ ยังหวานอยู่ เผ็ดพอดีเลย มาตักไปให้พี่สาวสักหน่อยวันนี้ โอ้ยบางบางชิ้นก็ยังไม่เปิดไม่แหลกว่ะ อืมแซ่บเงา รอข้าว <laughs> ข้าวบสุกเลย
สุกแล้ว